สวัสดีครับแบงค์ครับ เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยว ผาชูธง หรือว่าลานหินปุ่มกัน ไป อ่ะ ระยะทาง
นี่คือมอส
แบบ ดูระยะทางแล้ว
อันนี้คือมอสเฉย
กลับดีกว่าไหม นี่คุณลุงไกด์ใจดีมากครับ เกือเป็นนักศึกษาธรรมชาติครับ ซึ่งได้ไม่ถึง100 เมตรเลยหอบแล้วเนี่ย <laughs> เดินเข้ามาครับ ก็จะเจอ ดอกไม้ท้องถิ่นครับ ดอกเปราะภูถ้าออกเสียงถูกนะ อุ้ยไม่โฟกัส อ่ะ อันนี้แล้วกัน มีปัญหาก็ตรงนี้ครับ มีเบอร์ติดต่ออยู่ครับ แต่ไม่มีสัญญาณนะ วันนี้ฉันเดินเข้าป่า ผาชูธงอยู่ข้างหน้า มองเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวไปมองใกล้ๆ ยังไงครับ ผานู่นมีสาวด้วย เดี๋ยวซูมไปดูดิ เฮ้ย มีสาวจริง
เฮ้ยใช่
เฮ้ย โอ้โห ผู้ชายหมดเลย มีผู้หญิงคนเดียว
เนี่ยสาวสวย
ผู้หญิง2 คน เราอยู่ที่ไหนครับพี่
ผาหินกบ
ไอ
นี่เป็นกบชะโงกวู้ฮู้
ตัวผู้ตัวเมีย
อันนี้ ตัวผู้
ตัวผู้เหรอ
ตัวผู้
ครับผม
ดูมันมีเดือยอะครับ
ตัวผู้
เฮ้ย โห จะจูบกบซะละไอ้หนุ่ม พี่เก่งครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
หัวใจผมครับ
เอ้ย ไม่ได้อยู่กับเมียแน่ๆ
สู้รถเข็น
เอ้ย มันก็เจ๋งนะ มันไม่ล้มครับทุกคน เนี่ย
ด้านล่างคือมอส
แกนมีอยู่นิดเดียว
ด้านล่างคือมอสปฏิภาณ
หินแผ่นเบลเลอร์ ดูดิ ดูดิ ดูความบาง
ดูแค่มอส
มันอยู่ได้ยังไงเนี่ย รีบไปดีกว่ากลัวที่เราอยู่ไหนแล้วครับ
ผาพญานาคราชครับผม
เฮ้ย ผาพญานาคราช
นาง พญานาคราชก็ใช่
แล้วดูยังไงอ่ะ
เนี่ยหินเป็นหัวมังกร
จินตนาการสำคัญกว่าความรู้
ถือว่าหัวพญานาค
<laughs> คุณต้องจินตนาการเยอะ
ดอกตาเหินไหล
เรือลุงตู่ครับผม
เป็นพืชตระกูลข่าครับ
เรือดำน้ำเรือลุง
โอ้โห เท่ระเบิด
นี่คือหัวเรือนู่นคือท้ายเรือ
ออกเสียงยากมากนะดอกเนี้ย
น้ำเรือไททัน
และเรามาต่อกันที่นี่ครับ ดอกเสม็ดทน เป็นไง หน้าตาแปลกดี สวยไหม
สวยเขาอะ
ผมเจออารูไม่ไลค์เขาแล้ว หนอน เฮ้ย อะไรอ่ะ สวยมาก แต่ไม่รู้อะไร ไปละ เฮ้ย ทุกคน อันนี้คือเห็ดหลินจือ ของจริงนะครับ ลุงไกเขาบอกมา แพงด้วย ถ้าหายไปก็ นั่นแหละครับ บ๊ายบาย
เออสวยว่ะ
โอเค อันนี้คือเห็ดปะการังขาวนะครับ
ปะการัง ครับผม มันขึ้นตรงนั้นที่เดียวนะที่อื่นไม่มี
สวยเลย อันนี้คือหัวเต่าหิน
เต่าล้านปี
เต่าล้านปี
ใช่
ดูจากอายุหินแล้วน่าจะมากกว่าล้านปีนะ
อันนี้คือเปราะหิน มันดอกจากบานช่วงเข้าพรรษาพอดีเป็นดอกสีเหลือง
เปราะหิน
ต้นนี้ยังเล็กอยู่ นะเปราะหิน
เปราะหิน
ดอก เรียงเองนะ
ตอนนี้ก็จะมาเจอหินเป็นปุ่ม
อ๋อนี่แหละที่บอกว่าหินปุ่ม
บวมๆแบบนี้ครับ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับ ลุงเป็นคนบอก นี่พาไปดูใกล้ๆ
เดินเข้าไป
ดูใกล้ๆเป็นไง เป็นตุ่ม เป็นตุ่ม เป็นตุ่ม
เหมือนต้นตีนเป็ดเลย
ดอกกล้วยไม้ช้างงาเดียว
โห ก็แปลกดีนะครับ
ดอกกล้วยไม้ช้างงาเดียวปีหนึ่งแทงออกแค่ตัวเดียวตัวผู้นี่ก็ตีนเป็ด
และอันนี้ก็คือดอกกล้วยไม้ช้างงาเดียว
ไม่มีตีนไก่ มีแต่ตีนเป็ดไม่มีตีน
ดอกกล้วยไม้ช้างงาเดียว
ช้างตัว
ไปกันต่อ
ต้นหนาว
อันนี้คือดอกอีนอ้าฝน ดอกจะบานช่วงปลายฝนต้นหนาว ตอนนี้ไม่บานนั่นเอง โอเค อีนอ้าฝนเรียกยากชะมัด
อันนี้คือ ธรรมชาติ
อันนี้คือกุหลาบพันปี หรือว่าที่เรียกกันว่ากุหลาบขาว
ไว้รถคือถนนสีขาว
ว้าว มันจะบานเยอะๆช่วงเดือน
ช่วงเมษาครับ
ช่วงเดือนเมษาแสดงว่า
ภรรยาผม
ผ่านไปแล้วนะครับ ก็เลยเหลือประมาณนี้ กุหลาบขาว บาย
ในลูกมันใหญ่จริง
โอเค แล้วเราก็มาถึงแล้วครับ ผู้พิชิตลานหินปุ่ม
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปสิขอถ่ายรูปก่อน
นี่ เป็นไง สวยไหม
นี่มันข้ามไปฝั่งนู้นนี่เนี่ยขวามือนั่นน่ะเห็นไหม
ใช่ได้
สวยนะ สวยนะ
เหยินหลบมาก่อน
สวยนะ ไปตรงนะ ปุ๊บ โอเค แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ ลานหินปุ่ม นี่ก็เป็นไง ที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ แต่ว่า เดี๋ยวดูความสูง โอ้โห
ระดับน้ำทะเล 1,262 เมตร
ระดับน้ำทะเล 1,262 เมตร สูงนะ สูงเลยแหละ ตอนนี้ขาสั่น ดูดิ นี่ สั่นเห็นไหม เห็นขาสั่นไหม
พี่เก่งไหม
ขาสั่น สูง
เก่งอย่างนี้
สวย สวยแหละ อันนี้เรียกว่ากอพวง
คืออะไรลุง
อะไรนะ
ต้นนี้
นี่คือต้นมันนะฮะ
อะไรนะคะ
ต้นมัน
โอ้ ใหญ่เบ้อเร่อ
ต้นอะไรนะ
กินได้ไหมครับ
กอพวง
กอพวง
มันเป็นพวง
กอพวง อ๋อมันชื่อกอพวงเพราะมันเป็นพวง
นะ อาหารของกระรอกกระเต
อันนี้คือ
นะ
โอเค
ต้นมันครับ
ต้นมันฮะต้นมัน
ต้นมันขนาดนี้หัว
ตรงนี้คือช่องตรวจการนะครับ นี่เข้ามาได้
ปัจจุบันคือช่องเบียดกัน
ปัจจุบันคือช่องเบียดกัน
เบียดกันถ่ายรูป
ลุงเข้าไปได้สุดๆเลยไหม
ข้างในเข้าไปได้เลย
ขนาดเป็นหน้าผา
โอ้น่าแย่มาก แต่ก็โอเค ดู โอ้โหสูงมาก
เดี๋ยวไปอีกนิดนึง
บองต้อง
เดี๋ยวไปอีกนิดนึงครับ
คนขี้บ่น โอเค อันนี้คือถ้ำหลบภัย
ยุทธการภูหินร่องกล้า
ยุทธการภูหินร่องกล้าที่นักรบเข้ามาหลบภัย
ใช่
2,000 เท่าไหร่ลุง
2515
2,515 นะครับ
ผม
ขออนุญาตนะครับ
518
โอ้นี่ก็จะเป็นแค่นี้เลย ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นโพรง ถ้ำหลบภัย
พ่อยังเด็กอยู่เลย พ่ออายุ15 ปี
ปัจจุบันคือหลบฝน
ในที่สุดก็ ถึงแล้วผาชูธง ไปทางนี้ สวัสดีมีใครเห็นอะไรไหม ถ้าทุกคนไม่เห็น คุณจะได้เห็นใน 5 4 3 2 1 ไป มันก็คือ อย่าจับไปทำอะไรไม่ดีแล้วกัน
มันก็คือจิ้งจกเขา
บาย โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือ ผาชูธง
พี่เก่ง
เดี๋ยวลูกสาวมายืนตรงนี้ เดี๋ยวลูกชายขึ้นมายืนตรงกุด
เก่งชูธง
อ่ะเสียไปก่อน
เออ ตรงนั้นแหละ
เอาหมอบดิทุกคน
เออนั่นแหละ
สวยมากนะครับ ผานี้ และที่นี่ก็คือผาชูธง นั่นคือธง นี่คือผา ใช่ที่นี่คือผาชูธง
เก่งเนาะ
มาถึงแล้วผาชูธงเว้ยทุกคนเซฮายหน่อย ทางนี้
ถ่ายคู่ก่อนถ่ายคู่ก่อน
ทางนี้ทางนี้ไม่สน
ไอ้ถ่ายรวมกันนะ ต้นอะไร
โอเคครับทุกคนระหว่างทางกลับเราก็จะได้พบกับเกล็ดมังกร
ต้นนี้ต้น สเม็ก
นี่ต้องมุมกล้องต้องประมาณนี้
ต้นเสม็ดชน
มันเหมือนเกล็ดจริงๆครับ
ต้นเสม็ดชน
เลยบอกคล้ายๆกับที่ถ้ำนาคานะ
สวยเนาะ
เกล็ดมังกร เฟี้ยวอยู่ ตรงพี่เก่งนั่งอยู่นะครับเขาเรียกว่าผาหลอกลวง ที่เรียกว่าผาหลอกลวงเพราะว่า อ่ะมันไม่ใช่ผาจริงๆครับ <laughs> มันเป็นแค่พื้นธรรมดา
เออถ้าถ่ายนู้นสูงจะเหมือน
มันเหมือนผาครับก็เลยกลายเป็นผาหลอกลวงอันนี้เจ๋ง โอเคสรุปเราเดินกลับมาที่จุดเริ่มต้นแล้วครับ สรุปคือฝนไม่ตกตามที่ลุงบอกครับโอ้ยสุดยอด
ครับผม
รอพี่แบงค์ไปภูกระดึงดีกว่านะ
ฟ้าร้องตลอดทางแต่ฝนไม่ตกจริงครับคุณลุงเชื่อใจได้ครับนี่เวลามาเที่ยวมาหาคุณลุงได้เลยครับคุณลุง
ไม่เราขึ้นพรุ่งนี้เช้า
ครับ
ชื่ออะไรครับ
วันหนึ่งก็ลง
ลุงโก้ครับผม
มาหาลุงโก้ได้ครับ
ลุงโก้
ลุงโก้
ดู
คุณเก่งใจดีครับ
เดี๋ยวรอดู TikTok ลุงโก้ก็ได้
ไปดู TikTok ลุงโก้ก็ได้นะครับ
เหลืออีก2 วันเอง
ลานหินปุ่ม
ลานหินปุ่ม ฝนไม่ตกโอเคแล้ว พอเดินเสร็จเราก็จะมาเจอร้านไอติมงี้ครับ นี่ขอถ่ายแม่ค้าหน่อยโอ้แม่ค้าน่ารักด้วย ราคาไม่แพงครับอร่อยทุกรสชาติแวะมาได้เลย
แล้วทำไมน้องปอสแกนได้ปะน้องปอใช้เครือข่ายอะไรวะ
โอ้จริง
เบอร์เดิมนะ